สวัสดีครับกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันใน บทที่ 134 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็ กำลังมีข้อพิพาทนะ ว่าเหมือนจะได้เป็น เอาถ้ำหยวนสีม่วง ก็มีคนไม่พอใจนะครับเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 134 ตัวแทน 3 วันผ่านไปอย่างรวดเร็วราวกับกระพริบตา หลังจาก 3 วันในการปรับตัว โจหยวนก็ได้เริ่มคุ้นเคยกับยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น ในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มตระหนักถึงประโยชน์ของการอยู่ในถ้ำ ในภูเขาชั้นใน ศิษย์ทุกคนจะมีถ้ำเป็นของตนเอง ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือระดับชั้นทุกๆถ้ำจะเชื่อมต่อกับภูเขาหยวน ส่วนถ้ำที่มีระดับสูงกว่าก็จะเชื่อมโยงกับภูเขาหยวนที่มีพลังหยวนมากกว่า ในส่วนลึกที่สุดของแต่ละถ้ำนั้นก็จะมีน้ำพุซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับภูเขาหยวนอีกด้วย พลังหยวนอันบริสุทธิ์ไร้ขอบเขตจะพุ่งออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในที่สุดมันก็ก่อตัวเป็นหมอกจางๆเต็มไปทั่วทั้งถ้ำ ประสิทธิผลของการฝึกในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับภูเขาหยวนแห่งเดียวที่มีผู้คนนับหมื่นใช้ในบริเวณภูเขาชั้นนอก ด้วยเหตุนี้โจหยวนจึงสามารถสัมผัสได้ถึงพลังหยวนในร่างกายของเขา หลังจากเขาเข้าถ้ำหยวนสีทองเป็นเวลา3 วัน ก็ทำให้เขาตระหนักได้ว่าได้มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างศิษย์ภูเขาชั้นในและศิษย์ภูเขาชั้นนอก อย่างไรก็ตามแม้ว่าถ้ำจะน่าทึ่งมากก็ตาม แต่มันก็มาพร้อมกับต้นทุนที่สูง มีการกล่าวกันว่าสามารถแลกหยกหยวนเป็นถ้ำหยวนได้ และราคาถ้ำหยวนสีทองอยู่ประมาณ 10,000 ชิ้นหยกหยวน นอกจากนี้ยังต้องจ่ายค่าบำรุงรักษาหยกหยวนหลายร้อยชิ้นต่อเดือน เห็นได้ชัดว่านี่ไม่ใช่เรื่องถูกๆเลย โชคดีที่ศิษย์ภูเขาชั้นในได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าศิษย์ภูเขาชั้นนอก และได้รับหยกหยวนมากกว่า 1,000 ชิ้นทุกเดือน ยิ่งไปกว่านั้น ภารกิจของหอภารกิจที่ภูเขาชั้นในให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากกว่า ปัจจัยทั้งหมดนี้ทำให้ศิษย์ของภูเขาชั้นในสามารถดูแลถ้ำหยวนของตนเองได้ ในกรณีของโจหยวนนั้น ยิ่งไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องนี้ ในฐานะที่เป็นครูฝึกศาสตร์หยวนที่ทำให้เขามีรายได้มหาศาล และนอกจากนี้อาจารย์เฉินยังมอบถ้ำหยวนสีทองให้กับเขาทำให้เขาประหยัดหยกหยวนไปได้กว่า10,000 ชิ้น สิ่งเดียวที่เขาต้องกังวลก็คือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาถ้ำเท่านั้น ในความเห็นของเขาสิ่งที่สามารถให้ผลดีต่อการฝึกฝนของเขาก็มีประโยชน์ ในขณะที่หยกหยวนนั้นเป็นเพียงเครื่องมือในการมารู้เป้าหมาย หลังจากฝึกฝนในถ้ำหยวนสีทองเป็นเวลา3วัน โจหยวนก็เริ่มสนใจถ้ำหยวนสีม่วงที่มีระดับสูงกว่า ในเมื่อถ้ำหยวนสีทองนั้นน่าทึ่งขนาดนี้ แล้วถ้ำหยวนสีม่วงจะน่าทึ่งมากแค่ไหนกัน ยังมีการกล่าวกันว่าหากใครก็ตามกลายเป็นหนึ่งในผู้ถูกเลือกทั้ง10คน บุคคลคนนั้นจะสามารถเพลิดเพลินไปกับภูเขาหยวนทั้งลูกได้เพียงลำพัง ความก้าวหน้าในการฝึกฝนของบุคคลคนนั้นก็จะรวดเร็วยิ่งขึ้น ถ้ำหยวนเหล่านั้นถูกเรียกว่าถ้ำหยวนผู้ถูกเลือก มันมีระดับที่สูงกว่าสีม่วง แน่นอนว่าแม้แต่ผู้อาวุโสเฉินและคนอื่นๆก็ไม่มีคุณสมบัติจะมอบถ้ำหยวนระดับนั้นให้ใคร จะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้นำนิกายชิงหยาง และปรมาจารย์ระดับสูงทั้ง5คน ถ้ำหยวนผู้ถูกเลือกอยู่ไกลเกินไปสำหรับโจหยวนในเวลานี้ เขาตัดสินใจว่าเขาจะมุ่งเป้าไปที่ถ้ำหยวนสีม่วงก่อน ในที่สุดเขาก็สามารถจัดการความคิดของเขาที่มีต่อเฉินไถหยวนได้ ในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา เนื่องจากเขาให้ความสำคัญกับโจหยวนมาก จึงไม่จำเป็นต้องปฏิเสธอะไรอีกต่อไป โจหยวนเข้าใจว่าเฉินไถหยวนเพียงหวังว่าเขาจะแตกต่างจากคนอื่นๆ เฉินไถหยวนหวังว่าหลังจากที่ฝึกฝนมาแล้ว โจหยวนจะสามารถแสดงศักยภาพของเขา และก้าวข้ามลูกศิษย์คนอื่นๆจำนวนมาก จนกลายเป็นศิษย์ชั้นยอดของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ในที่สุด เรียกคืนตราประทับและนำความรุ่งโรจน์กลับคืนมา ดังนั้นเป้าหมายของเขาเหมือนกันกับโจหยวน คือไปที่ยอดเขาเพื่อเปิดผนึก เจ้าจะเข้าเรียนเช้านี้ไหม ภายในถ้ำโจหยวนได้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว สายตาของเขาหันไปทางหน้าผาใกล้ๆที่รายล้อมไปด้วยเมฆหมอก และนำไปสู่เหวอันมืดมิด เยาเยานั่งสบายๆบนชิงช้าที่ทำมาจากเถาวัลย์ทุนทุนได้อยู่บนตักของนาง ขณะที่นางกำลังจ้องมองหนังสือเก่าในมือ เมื่อแสงแดดสอดส่องลงมา กระทบกับร่างของนางนั้น ผิวขาวราวกระหยกก็เปล่งปลั่งประกายระยิบระยับ ราวกับคริสตัลเป็นภาพที่ทำให้ต้องตกตะลึง แต่โจหยวนก็คุ้นเคยกับสิ่งนี้มาเป็นเวลานานแล้ว เมื่อได้ยินคำถามของโจหยวน เยาเยาก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและส่ายหัวอย่างขี้เกียจ นางไม่ได้สนใจเรื่องฝึกซ้อม โจหยวนไม่แปลกใจกับคำตอบของนาง เขาพยักหน้าและก้าวขึ้นไปบนเมฆพลังหยวน ลอยขึ้นไปในอากาศมุ่งตรงไปยังผาเบิกเนตร ระหว่างทางเขาได้พบเซินวันจีและศิษย์ใหม่คนอื่นๆ หลังจากผ่านไปประมาณครึ่งก้านธูปความเร็วของพวกเขาก็ค่อยๆลดลง ขณะที่สายตาของพวกเขาหันไปมองทางด้านหน้าภูเขาขนาดใหญ่ บนยอดเขานั้นดูเหมือนหน้าผาสีเขียว หน้าผาแห่งนี้ดูไม่เข้ากับภูเขาเลย ราวกับว่ามันถูกสร้างขึ้น หน้าผาแห่งนี้น่าจะเป็นผาเบิกเนตร บนหน้าผาสีเขียวมีห้องโถงสีเขียวขนาดใหญ่ตั้งอยู่ ขณะนี้กลุ่มเมฆพลังหยวนจำนวนมากก็กำลังบินผ่านไป และลงตรงด้านนอกห้องโถง โจหยวนและคนอื่นๆ ก็ได้ลงหน้าห้องโถงสีเขียวขนาดใหญ่ ค้นพบคำสามคำที่เรียบง่ายและโดดเด่น ผู้แสวงเต๋า โจหยวนและพวกเดินเข้าไปในห้องโถง พบว่าภายในนั้นกว้างขวางโอ่อ่ามาก ภายในห้องโถงดูเหมือนจะสร้างขึ้นเป็นขั้นบันได และด้านบนสุดก็มีร่างของผู้โสเฉินไทหยวนนั่งอยู่ บนขั้นบันไดกว้างๆที่ลาดลงมาก็มีแผ่นรองนั่งเก่าๆ แผ่นรองนั่งเหล่านี้มี3สีก็คือสีม่วง สีทองและสีดำ แผ่นรองนั่งสีม่วงตั้งอยู่บนที่สูงสุด และอยู่ใกล้กับเฉินไทหยวนมากที่สุด รองลงมาคือที่รองนั่งสีทอง และแผ่นรองนั่งสีดำอยู่ด้านล่างสุด เป็นที่ชัดเจนว่าแผ่นรองนั่งเหล่านี้แสดงถึงสถานะ สายตาโจหยวนกวาดไปทั่วแผ่นรองนั่ง รู้สึกได้ถึงคลื่นแสงแปลกประหลาดที่แผ่กระจายออกมาจากแผ่นรองนั่งเหล่านั้น แผ่นรองนั่งนี้ไม่ใช่แผ่นรองนั่งธรรมดา มีแผ่นรองนั่งสีม่วงเพียง8ผืน ซึ่งมีร่างแปรร่างนั่งอยู่แล้ว ด้านหน้าสุดคือโจไทย พวกเขาคือศิษย์สายม่วง8คนภายใต้การนำของเฉินไทหยวน เมื่อโจหยวนเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ สายตามากมายก็จ้องมองมาที่เขา โจไทยิ้มให้เขายังอบอุ่น แต่ท่าทางของลูกศิษย์คนอื่นๆกลับอ่านไม่ออก ศิษย์สายม่วงทั้ง3คนที่อยู่ใกล้กับโจไทดูเหมือนจะมองโจหยวนด้วยสายตาอันเฉียบแหลม โจหยวน เจ้านั่งตรงนั้น เฉินไทหยวนเห็นโจหยวนเช่นเดียวกัน เขายื่นมือออกไปและชี้ไปยังจุดหนึ่งด้านล่าง มันคือจุดที่อยู่อันดับที่3ในกลุ่มของแผ่นรองนั่งสีทอง การกระทำของเฉินไทหยวนทำให้เกิดเสียงฮือฮาขึ้นในห้องโถงทันที ความอิจฉาปรากฏขึ้นในดวงตาของศิษย์จำนวนมาก แผ่นรองนั่งนี้ไม่ใช่แผ่นรองนั่งที่ทุกคนจะนั่งได้ ยิ่งแผ่นรองนั่งใกล้ด้านหน้ามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ประโยชน์มากขึ้นเท่านั้น ในเวลาเดียวกันแผ่นรองนั่งผืนที่3ยังแสดงถึงสถานะของตนเองอีกด้วย และแผ่นรองนั่งสีทองผืนที่3ก็แสดงถึงที่นั่งลำดับ3ของศิษย์สายทอง หากโจหยวนนั่งอยู่ที่นั่น แสดงว่าศิษย์สายทองผู้ที่เข้าร่วมที่มีอันดับต่ำกว่าที่นั่งที่3ก็ต้องเรียกเขาว่าศิษย์พี่ ในภูเขาชั้นในกฎต่างๆจะถูกยึดถืออย่างเคร่งครัด และไม่ผ่อนปลนเหมือนภูเขาชั้นนอกที่ต้องการเรียกชื่อกันตามอายุ โดยปกติแล้วศิษย์ใหม่จะถูกจัดให้อยู่ด้านหลัง และค่อยๆขยับสูงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เป็นเรื่องยากมากที่จะเห็นผู้ได้รับตำแหน่งที่3สายทองในทันที โจหยวนเข้าใจในเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เนื่องจากเฉินไทหยวนกำลังจับเขาไว้ราวกับเป็นฟางเส้นสุดท้าย จึงไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องถ่อมตัวอีก เขาจะได้รับประโยชน์ด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง สิ่งที่เขาต้องทำก็คือตอบแทนความช่วยเหลือนั้นก็พอ ดังนั้นเขาจึงเพิกเฉยต่อสายตามากมายที่กำลังประเมินหรือตัดสินเขา และเดินตรงไปยังแผ่นรองนั่งสีทองที่ผืนที่3อย่างไรก็ตามเมื่อเขามาถึงจุดนั้น เขาก็รู้สึกถึงสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังในทันที เขาหันไปมองพบว่าเป็นชายหนุ่มผมยาวนั่งอยู่บนที่รองนั่งผืนที่4และกำลังมองมาที่เขาด้วยสีหน้ามืดมน ชายหนุ่มผู้นี้ก็คือเฉาสื่อ ที่นั่งที่สามนั้นแต่เดิมเป็นของเขาแต่เขาก็ต้องยกให้กับโจหยวนในวันนี้การที่เฉินไทหยวนปฏิบัติต่อโจหยวนเป็นสิ่งที่เฉาซืออิจฉาอย่างมากและไม่อาจจะยอมรับได้อาจเป็นเรื่องจริงที่โจหยวนเป็นผู้ชนะของพิธีคัดเลือกยอดเขาแต่แล้วยังไงไม่ใช่ว่าผู้ชนะในอดีตจะไม่เคยถูกศิษย์คนอื่นๆแซงหน้าและกลับกลายเป็นคนธรรมดาเหรออาจารย์เฉินมั่นใจจริงๆหรือว่าโจหยวนจะสามารถเป็นซูชิงคนที่สองได้คนอย่างเขาคู่ควรกับการเปรียบเทียบกับซูชิงได้อย่างไรโจหยวนไม่ได้สนใจสายตาอันสงสัยมากมายที่จ้องมองมาส่วนเฉาซือก็กำลังโกรธอย่างเห็นได้ชัดเขาก็เพิกเฉยเช่นเดียวกันขณะที่เดินไปข้างหน้าและนั่งลงบนแผ่นรองนั่งสีทองผืนที่สามเห็นได้ชัดว่าโจหยวนนั้นหยาบคายเพียงใดศิษย์บางคนก็ได้ขมวดคิ้วรู้สึกว่าศิษย์ใหม่คนนี้นั้นหยิ่งยโสมากแม้ว่าอาจารย์เฉินจะมีความคาดหวังในตัวเขาสูงแต่ในเวลานี้พวกเขาก็รู้สึกว่าโจหยวนผู้ที่มีพลังสภาวะเบิกเนตรชั้นที่สองนั้นไม่มีคุณสมบัติที่จะแน่งตำแหน่งนั้นนี่เป็นการจัดการของอาจารย์เฉินดังนั้นแม้ว่าพวกเขาไม่พอใจในเรื่องนี้พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่อดทนและมองโจหยวนอย่างเฉยเมยเฉาซือสูดลมหายใจเข้าลึกระงับความโกรธในใจแม้ว่าสายตาที่จ้องมองไปที่โจหยวนจะมืดมนมากขึ้นเรื่อยๆก็ตามบรรยากาศในห้องโถงจึงอึดอัดอย่างน่าประหลาดที่ด้านหน้าสุดเฉินไทหยวนสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดทำให้คิ้วของเขาขมวดเขาจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าการกระทำของเขาจะทำให้ศิษย์บางคนรู้สึกขุ่นเคืองอย่างแน่นอนไม่มีอะไรอื่นที่เขาสามารถทำได้แล้วในตอนนี้ยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยได้รับผู้ชนะพิธีคัดเลือกยอดเขามาหลายปีแล้วเมื่อได้มาเฉินไทหยวนจึงทำได้เพียงแค่ลองดูเท่านั้นแน่นอนว่าเขารู้ดีว่าการเปรียบเทียบกับอัจฉริยะชูชิงนั้นเป็นเรื่องยากแต่เนื่องจากไม่มีทางออกอื่นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆด้วยเหตุนี้เฉินไทหยวนจึงยืนหยัดความตั้งใจของเขาโดยมองไปทั่วบริเวณพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ในอีก1 เดือนเราจะมีการแข่งขันชิงถ้ำหยวนกับฝ่ายของลู่หงการแข่งขันในครั้งนี้จะตัดสินว่าถ้ำหยวนสีม่วงแห่งสุดท้ายจะตกเป็นของใครดังนั้นเราจึงไม่สามารถจะล้มเหลวได้ เนื่องจากศิษย์สายม่วงทุกคนได้ใช้สิทธิ์ของตนไปหมดแล้ว ข้าจะส่งศิษย์สายทองไปเข้าร่วมแทนทงหลง ปานซ่งและเฉาซือธงหลงปานซ่งเป็นศิษย์สายทองที่นั่งอันดับ1และอันดับ2ในปัจจุบันในขณะที่เฉาซือนั่งที่4ทั้ง3คนถือเป็นศิษย์สายทองที่แข็งแกร่งที่สุดไม่มีใครตอบสนองต่อคำพูดของเฉินไทหยวนดวงตาธงหลงและปานซ่งดูเหมือนจะกระพริบในความคิดขณะที่เฉาซือแอบมองพวกเขาและสูดหายใจเข้าลึก อาจารย์เฉินพวกเรายินดีใบหน้าไร้อารมณ์ของเฉินไทหยวนผ่อนคลายลงเล็กน้อยอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะพูดอะไรเฉาซือก็เริ่มพูดขึ้นอีกครั้ง แต่พวกเราจะสอบถามว่าถ้ำหยวนสีม่วงจะถูกจัดสรรกันอย่างไรเฉินไทหยวนขมวดคิ้วเขาได้แจ้งให้ชัดเจนเมื่อ3 วันก่อนไปแล้วถ้ำหยวนสีม่วงถูกเตรียมไว้สำหรับโจหยวนแต่ถึงอย่างนั้นเฉาซือก็ยังถามทั้งที่รู้คำตอบอยู่แล้ว ข้าตั้งใจจะมอบมันให้กับโจหยวน น้ำเสียงเฉินไทหยวนเฉยเมย ดวงตาของเฉาซือกระตุกก่อนไปชั่วขณะก่อนที่เขาจะพูดและกัดฟันว่า ถึงแม้ว่าคำพูดต่อไปนี้จะดูไม่เคารพท่าน แต่การกระทำของอาจารย์เฉินช่างไม่ยุติธรรมเลยสักนิด เราต้องแบกรับภาระอันหนักหน่วงในการถูกส่งไปประลอง ในขณะที่โจหยวนได้รับผลประโยชน์ทั้งหมดแทน ตามกฎแล้วถ้ำหยวนสีม่วงควรเป็นของ1 ใน 3ที่เข้าร่วม ไม่สมเหตุสมผลเลย ที่คนนอกไม่ทำอะไรเลยแต่กลับได้กำไรไปศิษย์หลายคนพยักหน้าเห็นด้วย สีหน้าเฉินไทหยวนเปลี่ยนเป็นหน้าเกลียดขณะที่เขาพูดด้วยเสียงต่ำ นี่เจ้ากำลังกล้าขัดคำสั่งข้าอยู่เหรอ เฉาชื่อรีบคำนับและพูดว่าศิษย์ไม่กล้าขอรับ เราทำการฝึกอย่างหนักเพื่อประโยชน์ของยอดเขาหยวนศักดิ์สิทธิ์และเข้าใจถึงแรงกดดันที่อาจารย์เฉินกำลังเผชิญอยู่ดี ดังนั้นหากมีใครสักคนสามารถเป็นเสาหลักแห่งความแข็งแกร่งของเราได้จริง เราก็จะให้การสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ แต่ข้ากลัวว่าบางคนอาจจะไม่สามารถแบ่งเบาภาระอันหนักอึ้งของอาจารย์เฉินได้ และอาจทำให้ความหวังและความคาดหวังของศิษย์ร่วมสำนักของเราจำนวนมากนั้นสูญเปล่าไป วาจาของเขาเต็มไปด้วยความชอบธรรม แต่เป็นการใบ้ใดๆว่าโจหยวนนั้นยังไม่มีคุณสมบัติ สีหน้าเฉินไทหยวนยิ่งมืดมนมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เขากำลังจะต่อว่าเฉาฉือ อยู่ๆดีๆก็มีเสียงอื่นดังขึ้นมา อย่าโกรธไปเลยท่านอาจารย์เฉิน แม้น้องชายเฉาสือจะหุนหันพลันแล่นเกินไปที่ล่วงเกินอาจารย์ แต่เขาก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี จริงอยู่ที่น้องชายหยวนคือผู้ชนะในพิธีคัดเลือกยอดเขา แต่ยังไงเขาก็ยังไม่มีประสบการณ์มากพอ หากเราให้เวลาเขาอีกสักปีสองปี เขาอาจจะสามารถตอบสนองความคาดหวังของอาจารย์เฉินได้ และข้าแน่ใจว่าวันนั้นก็คงไม่มีใครคัดค้าน เฉินไทหยวนมองไป และพบว่าชายหนุ่มผู้มีสีหน้าจริงจังข้างๆโจไทได้พูดออกมา ชื่อของเขาคือจางหยาน และเป็นศิษย์ที่นั่งสีม่วง รองจากโจไทเท่านั้น โจหยวนเหลือบมองจางหยานอย่างใจเย็น แม้ว่าคำพูดของจางหยานจะฟังดูไพเราะ แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่ภายในนั้นนั้นชัดเจน เขากำลังบอกว่าโจหยวนในปัจจุบันไม่สมควรที่จะครอบครองถ้ำหยวนสีม่วง เขาสนับสนุนเฉาซืออย่างไม่ต้องสงสัย จางหยานมีอิทธิพลเหนือศิษย์คนอื่นๆอย่างชัดเจน หลังจากที่เขาพูด ศิษย์หลายคนก็แสดงความเห็นชอบ ทำให้ห้องโถงมีเสียงดังไปชั่วขณะ โดยเฉพาะเมื่อศิษย์สายม่วงอีกสองคนให้แสดงการสนับสนุนทำให้การต่อต้านยิ่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ด้านหลังของห้องโถงเซินหวานจีนและศิษย์ใหม่คนอื่นๆต่างมีแวววิตกกังวล ขณะมองดูร่างโจหยวนจากระยะไกล เขาไม่คาดคิดเลยว่าจะมีศิษย์จำนวนมากกดดันโจหยวน ถ้าเรื่องนี้ไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม ชื่อเสียงของโจหยวนอาจได้รับผลกระทบ และพวกเขาก็ยังเข้าใจได้ว่าศิษย์ใหม่เช่นพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดในสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงคนเดียวเท่านั้น แม้แต่เฉินไทหยวนยังขมวดคิ้ว เขาสามารถเลือกที่จะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดได้ด้วยกำลัง แต่เขาก็ต้องพึ่งทั้งสามคนเฉาสือไม่เต็มใจ โอกาสที่พวกเขาชนะก็จะยิ่งน้อยลงไปอีก จนแทบจะเสียถ้ำหยวนสีม่วงไปฟรีๆเลย เฉินไทหยวนเงียบไปนานก่อนที่เขาจะค่อยๆหันไปหาโจหยวนและถามว่า โจหยวน เจ้าคิดยังไงเมื่อได้ยินเช่นนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้ แววตาแห่งความพึงพอใจที่แทบจับต้องไม่ได้ก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเฉาซืออย่างเห็นได้ชัด เฉินไทหยวนไม่สามารถเพิกเฉยต่อคำคัดค้านของลูกศิษย์จำนวนมากได้ทำให้ความยืนกรานในก่อนหน้านี้ของเขาสั่นคลอน สายตาของเฉาซือกวาดผ่านโจหยวนจากมุมหางตาของเขาขณะที่เขาหัวเราะอย่างเย็นชา ทุกสิ่งเกิดขึ้นในวันนี้ล้วนเป็นแผนของฝีมือของเฉาซืออย่างเห็นได้ชัด ภายใต้สายตาจับจ้องจำนวนมากท่าทีโจหยวนยังคงสงบตั้งแต่ต้น ถ้าจะพูดตามตรงแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะสนใจถ้ำหยวนสีม่วงอยู่บ้าง แต่เขาก็ยังไม่ถึงขั้นที่เขาจะต้องการมันจริงๆ แต่การกระทำของเฉาซือทำให้โจหยวนนั้นขมวดคิ้ว เขาคาดเดาว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นการวางแผนของเฉาซือเพื่อพยายามกดโจหยวนลง เขาเอียงศีรษะและมองไปที่เฉาซือด้วยสายตาเย็นชา เมื่อสังเกตเห็นการจ้องมองของโจหยวน มุมปากของเฉาซือก็ยกขึ้นด้วยความดูถูกขณะที่กล่าวยังไม่ใส่ใจ น้องชายโจหยวน เจ้าควรจะกินทีละคำ หรือไม่ก็ทำทีละขั้นตอน ผลที่ตามมาจากการพยายามกระโดดขึ้นฟ้าเพียงครั้งเดียว มันจะร้ายแรงเกินไป ฟังที่พี่ชายของเจ้าพูดก่อน แล้วฝึกฝนให้เหมาะสมสัก1 หรือ 2 ปี เมื่อถึงเวลานั้น เจ้าจะมีความคิดเช่นนี้ได้อย่างง่ายขึ้น โจหยวนเพียงยิ้มโดยไม่ได้แสดงความเห็นใดๆและกล่าวว่า อันที่จริง ตามกฎแล้ว ตอนนี้ข้าอยู่อันดับที่3ส่วนเจ้าอยู่ที่4เจ้าควรเรียกข้าว่าพี่ชายไม่ใช่เหรอ ใบหน้าของเฉาซือบิดเบี้ยวขณะที่เขาปล่อยเสียงหัวเราะเยาะเย้ย โจหยวนเพิกเฉยต่อเขาแต่เงยหน้าขึ้น อาจารย์เฉิน ข้ารู้สึกว่าการปฏิบัติตามกฎอาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร จางหยางยิ้มเมื่อได้ยินเช่นนี้และกล่าวว่า ดีจังที่น้องชายโจหยวนคิดแบบนั้น เฉินไทหยวนกล่าวอย่างช้าๆ นี่เจ้าตั้งใจจะยอมแพ้ต่อถ้ำหยวนสีม่วงใช่หรือไม่ เฉาสื่อหัวเราะอย่างมีความสุข ดูเหมือนว่าโจหยวนจะไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันได้ และรู้ดีว่าเขายังไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้าของถ้ำหยวนสีม่วง โจหยวนหัวเราะเบาๆขณะที่เขาส่ายหัว น้องชายเฉาซือไม่ได้บอกก่อนหน้านี้เหรอว่า ตามกฎแล้วถ้ำหยวนสีม่วงควรมอบให้กับหนึ่งในผู้เข้าร่วม3คนน่ะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าขออาสาเข้าร่วมด้วย โปรดให้ข้าเป็น1ใน3ของดินแดน คำพูดของโจหยวนทำให้ทั้งห้องนั้นเกิดความโกลาหลขึ้นในทันที รอยยิ้มบนใบหน้าของเฉาซือเปลี่ยนเป็นแข็งไม่นานหลังจากนั้น แววตาเยาะเย้ยบนริมฝีปากก็กว้างขึ้นขณะที่เขาชี้ไปที่โจหยวนแล้วพูดว่า โจหยวนและโจหยวน เจ้านี่ช่างเย่อหยิ่งโดยไม่รู้ตัวจริง เจ้าเชื่อหรือว่าการแข่งขันชิงถ้ำหยวนจะเหมือนกับพิธีคัดเลือกยอดเขาน่ะ เขาส่ายหัวขณะจ้องมองโจหยวนด้วยสายตาอันเย็นชา ข้าขอพูดตรงๆเลย เจ้ายังไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้ำหยวนได้ แต่เจ้าอาจจะอยากไปที่นั่น แล้วทำให้ตัวเองอับอาย แต่พวกเรานั้นไม่อยากทำ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 134 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห <laughs> มีปัญหาอีกแล้วนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ